สวัสดีเจ้า มาปะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะเจ้า แต่ว่านี่ที่ภาคเหนือของเฮามีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส โดยมีรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า สำหรับรายงานสภาพอากาศในเจ้าวันนี้เจ้า ที่ภาคเหนือของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาว โดยมีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบวัดได้ สิบสี่จุดสี่ องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานเกษตรน่าน อำเภอเมือง และอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า โดยมีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเจ้านี้วัดได้ ห้าจุดแปด องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูง รวมมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางและลอกใหม่ จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาถึงประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่มาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันพรุ่งนี้ โดยภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวันเจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งในระยะนี้ไว้ตัวนะเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแห่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้า ที่ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบองศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ที่ภาคเหนือของเฮายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าเจ้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ตัวนะเจ้า และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน